ขอขอบคุณคุณแทนโวสและคุณชกหนึ่งทับสองนภัสอารามพัฒนพงศ์ด้วยนะครับ ที่สมัคร Membership ของช่องเรา สำหรับใครที่อยากสมัคร Membership ของช่องเราก็อย่าลืมไปสมัครกันด้วยนะครับ
เห็นแต่งชุดปิกาชูมาแบบนี้ครับ ใช่แล้วครับ เมลเดย์วันนี้ไฮไลท์ของเราก็คือการ์ดโปเกมอนอีกเช่นเคยนะครับ กับเมลเดย์ตอนที่ สาม ครับ โดย อี พี นี้นะครับเราจะมาแกะพัสดุกันอีกแล้วนะครับ แต่รอบนี้ครับเราจะแกะพัสดุที่เป็นของหรูนั่นเองครับ ของหรูคืออะไรครับ ของหรูก็คือการ์ดที่มี rate ออกยากๆนะครับที่เราซื้อมาเป็นซิงเกิลนะครับหรือเปิดได้จากการเปิดซองนั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าของหรูที่ผมซื้อมานะครับมีอะไรบ้างนั่นเองครับ แต่ว่าสิ่งที่เป็นไฮไลท์นะครับก็คือการ์ด พี เอส เอ ที่ท่านผู้ชมได้เห็นแล้วนั่นเองครับในปกคลิปก็คือ พี เอส เอ ของ Alternate Art ของ Lizardon V นะครับเวอร์ชั่นภาษาญี่ปุ่นนะครับของ Box Starbird นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นอย่างไรกัน เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยแล้วกันนะครับ มาแล้วนะครับกับพัสดุหมายเลขหนึ่งของเรานั่นเองนะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าซื้อมาถ้าเกิดสภาพโอเค ผมก็เอาไปส่งเกรด ถ้าไม่โอเคก็ใส่กรอบตั้งโชว์เฉยๆนั่นเองนะครับ ก็เรามาดูกันดีกว่าว่าพัสดุหมายเลขหนึ่งของเรานะครับ จะเป็นอย่างไร ฟึบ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 นะครับโอ้ แม่ ลืมบอกไปนะครับพัสดุหมายเลขหนึ่งนะครับเป็นของท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ก็เรียกได้ว่าห่อมาได้แบบดีมากๆเลยนั่นเองครับโหเหงื่อไหลก็ <laughs> เหงื่อไหลแล้วครับท่านผู้ชม น่าจะดีจริงครับรอบนี้ เพราะว่าการห่อ บล็อกล็อกมา แต่ไม่ใส่เทปครับ <laughs> ก็ดีอยู่ดีอยู่นะครับ ดีกว่าตอนที่แล้วนะครับ <laughs> ดีกว่าตอนที่แล้วอยู่นิดนึงนะครับ พัสดุนี้ก็มูลค่าเกือบ เจ็ดพัน บวกๆนั่นเองครับ มา อือชืบปึ๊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 บโอ้โห แบม เฮ้ยยังดีอยู่ ถึงแม้ว่าป๊อปแปะนะครับจะไม่ได้ห่อเทปมานะครับ อย่างน้อยนะครับ ก็มีซิปล็อกมาให้นะครับ ก็บอกข้อดีของซิปล็อกเลยครับ ข้อดีของซิปล็อกนะครับ ก็คือดีกว่าไอเอาแผ่นแผ่นพลาสติกอะไรก็ไม่รู้นะครับ มาใส่การ์ดนะครับ แล้วก็ปั๊บปั๊บปั๊บอย่างนี้ครับ แล้วต้องมานั่งเสียเวลาแกะเทปครับ แต่ว่าซิปล็อกนะครับก็คือพอมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ติดเทป แล้วตอนรับพัสดุมาก็แกะเทปออกหนึ่งซิปล็อกแล้วก็เปิดออกอย่างเงี้ย มันจะแบบง่ายกว่าเยอะเลยนั่นเองครับ คือง่ายกว่ามากครับ โอเค อันนี้คืออะไหล่ดามกราฟนะครับ ก็ดึงออกได้นะครับ เรียกว่าดีจริงๆครับ ฟึบใบแรกครับเป็นอุสทองนั่นเองครับ centering ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า สภาพการ์ดก็พอ ถูไถได้นะครับ อืม เดี๋ยวเอาไปเกรดนะครับ สภาพการ์ดโอเคอยู่ แล้วก็ใบต่อมาครับก็คือ Lizardon V เวอร์ชันภาษาไทยที่เป็น alternate art นะครับ อันนี้อันนี้อันนี้ condition ดีครับ อันนี้ condition ดีอยู่ center ดีอะไรพวกนี้ด้านหลัง ด้านหลังโอเคครับ ไม่มีตำหนินะครับ ก็โดยรวมนะครับ พัสดุหมายเลขหนึ่งนะครับ จากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ อยู่ที่คะแนน สี่ เต็ม ห้า ครับ อันนี้คือพัสดุหมายเลขสองนะครับจากร้านการ์ดนะครับก็เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยแล้วกันนะครับซึ่งอันนี้มูลค่าเนี่ยเท่ากับพัสดุหมายเลขหนึ่งเลยนั่นเองครับแต่ว่าเป็นการ์ดแค่หนึ่งใบเนี่ยก็แสดงว่าเป็นการ์ดที่ rarity สูงมากๆเลยนั่นเองครับท่านผู้ชม ก็มาดูการแพ็คของของเขานะครับว่าแพ็คของราคาสูงอันนี้เขาจะแพ็คเยี่ยงไรนะครับของร้านการ์ดนะครับฟึบ อู้ เฮ้ยเป็นการแพ็คที่ชาญฉลาดมากเลยครับ เอ้ยหรือว่าผมเปิดจากตูดกล่องเออใช่ผมเปิดจากตูดกล่องครับเห็นได้ชัดนะครับว่ามีตัวดามนะครับดามไม่ให้พัสดุหล่นหายนั่นเองนะครับ ก็ปุ๊บ นี่ครับแล้วก็มีตัวดามซับอีกรอบนึงนะครับก็คือป๊อปแปะกันกระแทกครับเรียกได้ว่า เวลา ที่กล่องนะครับเหมือนกับว่าแบบหลวมเกินไปนะครับก็เรียกได้ว่าป้องกันของเสียหายได้ดีเลยนั่นเองนะครับปึ๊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 บ นี่ครับซิปล็อกแบบใส่นะครับ คุ้มค่าจริงๆกับ นี่ครับลิซาดอน รุ้งนั่นเองนะครับ V-Star นะครับ Hyper Rare นะครับ ว้าว ห่อได้มีคุณภาพมากนะครับของไม่เสียหายนะครับ แล้วก็พร้อมกับ top loader ด้วยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่า มีคุณภาพมากนะครับร้านค้าร้านนี้ครับอืมใส่ใจในคุณภาพของสินค้าด้วยครับแล้วก็ให้ซอง อี วี แถมให้ผมด้วยครับหนึ่งซองซึ่งเดี๋ยวผมจะแกะในคลิปนี้ด้วยนั่นเองนะครับ ก็คงไม่น่าได้ของดีหรอกมั้งฟึบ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 โอ้ โอ้ โอ้โอ้ยขอโทษครับขอโทษก็แน่นอนครับว่าเราได้อ่ากราเซีย วี แม็กซ์ นั่นเองนะครับเป็น Triple R นะครับดอนรุ้งกับ อ่ากราเซีย วี แม็กซ์ นะครับห้าเต็มห้าครับเพราะว่าการเลือกกล่องนะครับที่หลวมนะครับแต่โดยรวมนะครับมีการดามมีการป้องกันอย่างแน่นหนานะครับให้การ์ดไม่เสียหายนะครับและก็ centering ดีมาก และก็ตำหนิแทบไม่มีเลยนั่นเองนะครับ คุ้มค่าแล้วจริงๆครับที่ให้ห้าเต็มห้าและแล้ว ก็มาถึงพัสดุไฮไลท์ของเรานั่นเองครับก็คือพัสดุหมายเลขสี่จากร้านการ์ดอีกเช่นเคยนะครับก็คือการ์ด พี เอส เอ ของ Lizardon V Alternate Art นั่นเองนะครับของ Box Starbird นะครับเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับว่าการ์ด พี เอส เอ สิบ นะครับของเราจะเป็นเยี่ยงไรนะครับ แกะจากก้นกล่องครับโอ้ โอ้โอ้โอเคอยู่โอเคพอได้พอได้ นี่ครับ พอกับ ลังโฟมมาอย่างนี้นะครับ เรียกได้ว่าให้โฟมมาหนาซะเหลือเกินนะครับโอเค ว้าว นี่ใช่โฟมแบบเดียวกับ SQC ป่ะเนี่ย <laughs> น่าจะโฟมแบบเดียวกับ SQC ครับมาแต่ว่าก็เอามาป้องกันได้ดีอยู่นะครับเพราะว่าการป้องกันผ่านโฟมเนี่ยก็ป้องกันการเกรดได้ดีระดับหนึ่งเลยครับผมเคยสั่งการ์ด พี เอส เอ นะครับก็คือไอดอนดำใบนั้นแหละครับที่เห็นในคลิป SQC นะครับรายนั้นคือเอาการ์ด พี เอส เอ วางกับป๊อปแป้ครับแล้วห่อโฟมแล้วก็ส่งมาให้ผมอย่างนั้นเลยนั่นเองนะครับดีนะพันไม่พังครับฟึบ ว้าว นี่ครับคือ พี เอส เอ สิบ นะครับของ Don Alternate Art นะครับ Lizardon V นะครับของ Box Starbird นะครับ สวยงามมากครับสวยงามจริงๆแล้วก็มี ไอ้พลาสติกซีลนะครับ สวยมาก โดยรวมพัสดุหมายเลขสี่จากร้านการ์ดนะครับห้าเต็มห้าครับ โอ้วันนี้มีห้าเต็มห้า สองอันเลยโว้ย พัสดุโบนัสนั่นเองนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าของข้างในนะครับคืออะไรนั่นเองนะครับ โอเค โอ้ อันนี้อันนี้นะครับบอกก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะห่อแบบซองนะครับก็ห่อแบบนี้ได้นะครับก็คือใส่กล่องใส่ซอง ใส่กล่องนั่นเองครับสองชั้นก็ได้ครับ และแน่นอนครับวิธีนี้โอเคโอเคอยู่นะครับ ก็โอ้ โหโอ้ Wandering Emperor นะครับ นี่ art card นะครับ ไม่มีลายเซ็นนะครับ ว้าว ก็ Wandering Emperor ของ Hisashi Momose นะครับใบที่ ห้าสิบ นะครับจาก แปดสิบเอ็ด แล้วก็ Top Loader นะครับ ก็คือนี่ครับเป็น Edge Foil นะครับ ผิวสัมผัสจะเหมือนกับ Ultimate Rare เลยนั่นเองนะครับ และนี่ครับก็คือ land มืดคามิกาวะโคมไฟฟลอยนั่นเองครับ เป็น land ยอดฮิตมากครับที่ว่าหลายๆคนต้องหามาซื้อนะครับ เพราะว่าดีไซน์สวยจริงนั่นเองครับ ก็โดยรวมนะครับพัสดุโบนัสหมายเลข สี่ นะครับ ต้องให้คะแนนมันอยู่ที่ ห้าเต็มห้า เช่นเดียวกันครับ อี พี นี้ ห้าเต็มห้า เยอะจังเว้ย เรียกได้ว่าสวยงามจริงๆนะครับกับ Mail Day ตอนที่ สาม นะครับ ที่ ผมได้ พี เอส เอ สิบ มาอีกใบแล้วนั่นเองครับ อย่างเจ้า Lizardon พี เอส เอ สิบ นะครับ ของ Alternate Art ของ Starbird นะครับ เรียกได้ว่าสวยงามมากๆเลยครับท่านผู้ชม บอกได้เลยว่าตอนนี้แบบพีคมากๆเลยครับ ที่ว่าได้ ห้า เต็ม ห้า หลายคนมากเลยนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเจ๋งจริง ๆ ครับ ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย